สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ เคารพรักทุกท่าน คนชอบเหรียญนักสะสมคนรุ่นใหม่ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด ช่องสมาคม ชาแนล ก็ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญแปลก ก็ไม่ว่าจะเป็นชนิดหนึ่งบาทหรือชนิดห้าบาทชนิดสิบบาท นะครับถ้าพบเจอความแปลกก็นำมาทำคลิป เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมความแปลกของเหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล พบเจอ นะครับวันนี้ก็ มีเหรียญครุฑ ชนิดหนึ่งบาท ของรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่ง เป็น เหรียญที่ ทุกคนมีแล้ว เคารพบูชา นะครับ ก็เหรียญเหรียญนี้นะครับก็มีประวัติ ความ ล่ำลือ ใน พุทธคุณ นะครับในทางพุทธคุณก็ มีหลายหลายด้านหลายส่วนอย่างเช่น ตามที่ เล่ากันสู่เล่าสู่กันฟังมา จากรุ่นสู่รุ่น ก็คือ สมัยก่อนนะครับใครมีเหรียญครุฑชนิดหนึ่งบาท เหรียญนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับสมัยก่อนนะครับ คนเดินเดินป่า ก็มีเหรียญนี้ติด ติดตัว นะครับ คือหลงป่าก็ นึกถึงพญาครุฑ ให้พญาครุฑช่วยก็อธิษฐาน ให้หลุดพ้นออกจากป่า กลับสู่บ้านได้ นะครับอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่า จากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน ก็ผลปรากฏว่า พญาครุฑช่วยเหลือได้จริงๆนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับสมัย สมัยโอ้สมัยนั้นนะครับที่เขามีการ ทำถนน ทางคมนาคม นะครับจาก ในส่วนของ ไม่ไม่ไม่ ไม่ทราบว่าจะเป็นกาญจนบุรีหรือว่า จันทบุรีนะครับ สมัยก่อนเขา สร้างทางรถไฟ นะครับ ก็ ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ไม่สามารถ โค่นล้มได้ นะครับ ทำอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังเอาต้นไม้ต้นนั้นออกไม่ได้ นะครับ เขาก็เอาเหรียญพญาครุฑนี่แหละนะครับ ไป ตอกเข้า ในลำ ต้นไม้ลำตัวของต้นไม้ นะครับก็สามารถตัดต้นไม้นั้นออกได้ก็ได้สร้างทางรถไฟ นะครับ น่าจะเป็นจังหวัด กาญจนบุรีนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันมารุ่นสู่รุ่น นะครับ ก็อีก อีกส่วนหนึ่ง ก็ ทหาร ทหาร ที่ออกศึกสงครามในคราวนั้น บังเอิญก็มีเหรียญพญาครุฑ ชนิดหนึ่งบาทนี่แหละ นะครับอยู่ในกระเป๋าเสื้อ นะครับ ศัตรู ฝั่งตรงข้าม กราดกระสุน มาโดน ด้วยความโชคดีอาจจะเป็นเพราะ บารมีของพญาครุฑ หรือไม่อย่างไรก็ไม่ทราบ ผลปรากฏว่ากระสุน ไปโดนเหรียญพญาครุฑ ทหารคนนั้น ก็เลย ปลอดภัย นะครับนี่คือ เป็นเรื่องที่ จำมาจากการเล่าของคนรุ่นเก่า ก็เล่าสู่กันฟังมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงปัจจุบัน นี่ก็คือ พุทธคุณของ พญาครุฑ เป็นพญาครุฑที่มีอำนาจมีพลัง มี ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ของผู้ที่ เคารพบูชา นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ผมก็ฟังเขามา ฟังคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเล่ามาผมก็เล่าต่อ แต่ผมมี ผมก็อุ่นใจไปไหนผมก็ติดตัวไปด้วยตลอดสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาทของพญาครุฑปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด นะครับผมจะไม่พูดถึงในเรื่องของการซื้อขายนะครับก็มีความนิยมซื้อขายกันเป็นจำนวนมากนั่นแหละนะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับก็เพื่อนๆก็อาจจะ พบเจอบ้างในช่องแต่ละช่องที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญพญาครุฑ นะครับก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะ มีแล้ว ก็ บูชาไว้ ไปในติดตัวไปตลอดจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆหรือภัยต่างๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ